กังฟูอะไรอย่างเงี้ยก็เมื่อก่อนก็ฝึกกีฬาอยู่ที่จีนเลยค่ะ ที่เส้าหลิน สวัสดีค่ะ MCGT 06 เสี่ยวเถียน จิเฉินเทียน อายุ 27 ปี อาชีพปัจจุบันนะคะ นักแสดงแล้วก็นางแบบค่ะ 我之前当运动员，还有参加比赛过是跆拳道，打泰拳冠军， <laughs> 还有太极拳讲过了对吧？太极拳还有功夫。หนูเกิดที่ไทยค่ะ คนไต้หวันค่ะ ใช่ คุณแม่เป็นคนไทยค่ะ หนูตอนนี้สัญชาติไทยค่ะ No matter I find someone like you, I wish nothing but the best for you too. สนใจเวทีนี้มากๆค่ะ คิดว่าเหมาะกับเราที่เป็นลูกครึ่งไทยจีนแล้วสื่อสารวัฒนธรรมจีนได้ เพราะว่าเราได้ทั้งวัฒนธรรมไทยตั้งแต่เด็กก็เรียนนาฏศิลป์อะไรอย่างนี้ชอบมากเลยค่ะ แล้วก็กังฟูอะไรอย่างเงี้ยก็ เมื่อก่อนก็ฝึกกีฬาอยู่ที่จีนเลยค่ะ ที่เส้าหลิน ใช่ค่ะ เส้าหลินแล้วก็อยู่วิทยาเขตด้วยค่ะ อยู่เส้าหลินประมาณ 2-3 เดือน แล้วก็อยู่วิทยาเขตประมาณปีหนึ่งค่ะ เป็นหยุนไทซันรู้จักที่นั่นไหมคะ สาเหตุที่มาสมัครเวทีนี้นะคะ รู้สึกว่าชอบแล้วก็สนใจในเวทีนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่าเวทีนี้ค่ะเหมาะกับ เพราะว่าเสี่ยวเถียนนะคะ เรียนรู้วัฒนธรรมจีน แล้วก็ไทยมาตั้งแต่เด็กใช้ชีวิตทั้งสองวัฒนธรรมอะค่ะ ไม่มีแตกแยกกันเลย ไม่มีแบบเขาเรียกว่าอะไรความแตกต่างกันเลยอะกลมกลืนไปเหมือนพี่เหมือนน้องทั้งสองวัฒนธรรมค่ะ ความคาดหวังจากเวทีนี้นะคะ อยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ค่ะ เวทีนี้เป็นเวทีแรกเลยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอยากจะเรียนรู้ในการเป็นนางงาม
ทำไมก่อนหน้านี้ไม่เคยสมัครเวที
เพราะว่า เสี่ยวเถียนค่อนข้างที่จะตัวเล็กอะค่ะ เตี้ยแล้วก็เวทีประกวดอื่นๆนะคะ ส่วนใหญ่จะจำกัดส่วนสูงอยู่ที่ 165 ขึ้นไป ส่วนเสี่ยวเถียนก็คือแค่ 158 เองค่ะ ถ้าได้รางวัลที่ 1 นะคะ ก็จะถ่ายรูปแล้วก็บอกญาติๆพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพราะว่าภูมิใจมากๆ เป็นเวทีแรก แล้วก็คิดว่าเวทีเนี้ย เหมาะสมเราแน่นอน